สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนพยัญชนะไทยก่อนนะคะ พยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัว กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤษี สอเสือ หอหีบ รอจุฬา ออ่าง หอนกฮูก สระเอ กอเอเก ขอเอเข คอเอเค งอเอเง จอเอเจ ฉอเอเฉ ชอเอเช ซอเอเซ ดอเอเด ตอเอเต ถอเอเถ ทอเอเท นอเอเน บอเอเบ ปอเอเป ผอเอเพ ฝอเอเฟ พอเอเพ ฟอเอเฟ มอเอเม ยอเอเย รอเอเร ลอเอเล วอเอเว สอเอเส หอเอเห อเอเอ ฮอเอเฮ สระแอ อ่ะเด็กๆพูดตามสิคะ สระแอ กอแอแก ขอแอแข คอแอแค งอแอแง จอแอแจ ฉอแอแฉ ชอแอแช ซอแอแซ ดอแอแด ตอแอแต ถอแอแถ ทอแอแท นอแอแน บอแอแบ ปอแอแป ผอแอแผ ฝอแอแฝ พอแอแพ ฟอแอแฟ มอแอแม ยอแอแย รอแอแร ลอแอแล วอแอแว สอแอแส หอแอแห อแอแอ ฮอแอแฮ สระโอ กอโอโก ขอโอโข คอโอโค งอโอโง จอโอโจ ฉอโอโฉ ชอโอโช ซอโอโซ ดอโอโด ตอโอโต ถอโอโถ ทอโอโท นอโอโน บอโอโบ ปอโอโป ผอโอโผ ฝอโอโฝ พอโอโพ ฟอโอโฟ มอโอโม ยอโอโย รอโอโร ลอโอโล วอโอโว สอโอโส หอโอโห อโอโอ ฮอโอโฮ ยี่สิบม้วนจำจงดี ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้ของคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบม้วนจำจงดี สิบสองปีนักษัตร ปีชวด หนู ปีฉลู วัว ปีขาน เสือ ปีเถาะ กระต่าย มะโรง งูใหญ่ มะเสง งูเล็ก ปีมะเมีย ม้า ปีมะแม แพะ ปีวอก ลิง ปีระกา ไก่ ปีจอ สุนัข ปีกุล หมู